สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ SolidWorks หนึ่งร้อยแปด นะครับ วันนี้ก็มีทิป trick ดีๆของ SolidWorks มาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการทำเครื่องมือเพื่อกำหนด Custom Property นะครับ หรือว่าคุณสมบัติของตัว part นะครับ ก็โดยปกติเวลาเราเขียน part เสร็จแล้วนะครับ เราจะต้องทำ drawing นะครับ เข้าไปที่เมนูไฟล์ เลือก make drawing เลือก template นะครับ แล้วก็เอา model view ของเรามาวางนะครับ ลักษณะเนี้ย แต่ส่วนหนึ่งที่เราอยากให้มัน auto ก็คือพวก title block ต่างๆเนี่ยฮะอยากให้มันโผล่ขึ้นมาเลย อย่างเช่น material อะไร finish เสร็จเมื่อไหร่ process เป็นยังไง draw by description part number เยอะแยะเลยนะครับ อยากให้มันแสดงผลเลยนะครับ เป็นไปได้ไหมนะครับ ก็เราสามารถทำได้โดยการเข้าไปที่ไฟล์ เลือก property นะครับ เพราะว่าเวลาเราออกแบบเรารู้อยู่แล้วนะครับ ว่า part ตัวนี้นะครับ description มันคืออะไร พิมพ์เข้าไป description นะครับ part ในส่วนของ property name นะ description เป็นลักษณะของ text date number หรือ yes no เราบอกตัวนี้เป็น text นะครับ แล้วเราก็บอกว่ามันเป็น fixed plate สมมตินะ fixed plate ค่าที่แสดงผลคือ fixed plate กดโอเคนะครับ แล้วถ้าย้อนกลับไปที่ตัว drawing ที่ทำเมื่อกี้ แน่นอนว่า description ก็มาโผล่ที่ fixed plate นะครับ คราวนี้ถ้าจะให้มานั่งไฟล์ property แล้วคีย์ทุกครั้งก็ไม่ง่ายแน่นะครับ เสียเวลา เป็นไปได้ไหมที่จะทำฟอร์มเหมือนด้านตรงเนี้ยขวามือนะครับ ให้มันดูง่ายดูสวย แล้วก็มี property ที่จำเป็นที่เราต้องคีย์ลงไปนะครับ จะได้คีย์เข้าไปง่ายๆ เช่น part number หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ design by นะครับ design by จเลหรือใครก็แล้วแต่ทำ list ไว้นะครับ วัสดุเป็นตัวไหน วัสดุเป็น เอ บี เอส พี ซี นะครับ yes กด apply ไปนะครับ หลังจากนั้นพอเรากำหนดเสร็จปุ๊บ เข้าไปที่เมนูไฟล์ เลือก property เขาคีย์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคีย์ให้เรียบร้อยแล้วก็จะส่งผลไปยังตัว drawing ของเรานะครับ เอ บี เอส พี ซี fixed plate เรียบร้อยนะครับ ประเด็นก็คือว่าเจ้าตัวนี้ทำยังไงนะครับ SolidWorks ไม่ได้ทำมาให้นะครับ เพราะก็เปิดโอกาสให้เราออกแบบเองได้นะฮะวิธีการนะครับ ให้เข้าไปที่ Windows นะครับ พิมพ์คำว่า prop ก็ได้ครับ prop นะครับ มันจะโชว์ tool ของ Property tab builder นะครับ เวอร์ชันก็แล้วแต่นะครับ สองพันสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ก็ได้นะครับ เวอร์ชันไหนเวอร์ชันนั้น เปิดขึ้นมานะครับพอเราเปิดขึ้นมานี่คือหน้าต่างของตัวเครื่องมือที่เราจะใช้นะครับ ก็จะมีลักษณะเครื่องมือต่างๆ ให้เลือกใช้ดึงเข้ามาได้เลยนะครับ ลองเขียนดูแล้วกัน หนึ่ง พอเรา select นะครับ group เขาจะให้โชว์ caption นะครับ caption เราก็บอกว่าเป็น part information นะครับ ลักษณะนี้ โดยปกติให้เป็น expand หรือ collapse นะครับ ก็คืออาจจะปกติเวลาเราคลิกไปปุ๊บให้มันซ่อนอยู่ก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่โดยปกติก็คือเราแสดงผลให้มัน expand ให้ขยายไปเลยนะครับ part information มีอะไรบ้าง ผมบอกว่าตัวแรกผมลากเข้ามาเลย text box นะครับ อยากให้ user เนี่ยคีย์ในส่วนของ description นะครับ มันคืออะไรของชิ้นส่วนนั้นๆ บอกว่าเป็น caption โชว์ว่า description นะครับ อะไรก็ได้ ที่สำคัญคือตรงนี้ฮะ name มันชื่ออะไรนะครับ name จะต้องตรงกับตัวตัวแปรบน drawing template ของเรา บอกว่าชื่อ description เหมือนกัน ลักษณะนี้นะครับ เก็บไว้ที่ config นะครับ value ถ้ามีก็ใส่ก่อนได้นะครับ แต่ตรงนี้เราต้องการให้ user เขาป้อนเข้าไปก็คือปล่อยว่างนะครับ description user ป้อนเข้าไป ตัวที่ สอง part number เหมือนกันก็ลากมาวางฮะลากมาวาง บอกว่าเขาชื่อ part number นะครับ ให้แสดงผลนะฮะ ตัวแปรชื่อ part number หรือ part no ก็ได้นะครับ ผมตั้งไว้เป็น part number แล้วกัน ตรงกับ template user ใส่เหมือนกัน ตัวที่ สาม design by เราอาจจะเลือกเป็น list นะครับ เป็น list อย่างนี้ list name ชื่อ design by นะครับ เป็นรูปของแบบของ list หรือ text file ก็ได้นะครับ ถ้าเรามี text หรือ Excel file ถ้าเป็น list ก็พิมพ์เอง ยกตัวอย่างชื่อเจเลนะครับ คุณชาโยนะครับ คุณปรีชา สมมุติ สาม ชื่อพอนะครับ ตัวต่อมาลากมาอีกทีหนึ่ง text box แล้วกันนะครับ บอกว่าเป็น material นะครับ name ชื่อ material นะครับ เป็น text ไหมเป็น text value นะครับ เวลาเราเลือก property นะครับ เราไม่มาพิมพ์นะครับ เราเลือกจากตัวแปรของ SolidWorks เลย ชื่อ sw material นะครับ เพราะนั้นคือ user จะเลือกจาก list ได้เลยนะครับ เมื่อรู้วัสดุอยากรู้น้ำหนักอีกนิดนึงนะครับ ก็เอา text box มานะฮะบอกว่ามันคือน้ำหนักแล้วกันนะครับ weight เป็น text นะครับ ก็เป็นค่าที่ซอฟต์แวร์คำนวณให้เหมือนกัน เป็น mass ลักษณะนี้นะครับ เป็น mass เพราะนั้นคือเมื่อเราระบุ material เราก็จะรู้น้ำหนักเลยนะครับ ตัวอื่นๆไปลองดูแล้วกันนะครับ มีอีกเยอะ เพราะนั้นหลังจากที่เขียนเสร็จแล้วเป็นตัวอย่าง ผมเซฟก่อนแล้วกันเซฟนะครับ เซฟไปไว้ที่ไหน เซฟไปไว้ตำแหน่งที่เราระบุนะครับ ผมยกตัวอย่างตอนนี้เป็น property ของ part ก่อนแล้วกันนะครับ อาจจะกำหนดเป็น property ของ assembly ก็ได้นะครับ แต่เราต้องระบุตอนที่ template โอเคนะครับ สมมุติชื่อ part สอง part สอง กด save นะครับ แล้วก็ปิดไป โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเมื่อเราทำการ new ยกตัวอย่าง new ชิ้นส่วนใหม่แล้วกันนะครับ เขียนง่ายๆสักนิดนึง อย่างนี้นะครับ ได้ชิ้นส่วนแล้วนะครับ งานตัวนี้นะครับ เขียนเสร็จกำหนด property ฮะ คลิกมาที่แท็บนะฮะ เราสามารถเลือกคุณสมบัติอื่นๆได้นะครับ ปกติตอนนี้นะฮะนะฮะเขามันมีอยู่ สอง ตัวนะครับ มี part กับ part สอง เพราะฉะนั้นเราสามารถเลือกได้ part ก็เป็นตัวง่ายๆเมื่อกี้ ถ้าเลือก part สอง โอเค ก็คือที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ description ชื่อ sample part นะครับ P A R T นะครับ part number หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ อะไรก็ไม่รู้ใส่เข้าไป list นะครับ อ้าว ผมลืมแก้ชื่อเมื่อกี้จำได้ไหมฮะ design by นะครับ ถ้าเราอยากแก้กลับมานิดนึงอ่า Windows prop ทำได้นะครับ prop คลิก แล้วก็เปิด แล้วก็ part สองเมื่อกี้ น่าจะลืมแก้ไข นี่ไง เป็น list อยู่เลยนะครับ แล้วก็ caption นะครับ ลืมใส่ บอกว่า design by copy มาเลยแล้วกันนะครับ เอามาใส่ เป๊ะนะครับ กด save ปิด reset นะครับ design by มาแล้วนะครับ description ใส่ไปใหม่แล้วกัน sample part นะครับ part number หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก design by ชโยนะครับ วัสดุเป็น plain carbon steel กด yes นะครับ เปลี่ยนวัสดุน้ำหนักก็เปลี่ยน กด apply เสร็จเรียบร้อย กด save นะครับ part ชื่อ sample จากนั้นไปทำ drawing file make drawing เลือก template นะฮะ เอา part เข้ามา sample โอเค part ถูกดึงเข้ามาแล้ว title block นะครับ วัสดุที่เราใส่เข้าไป น้ำหนัก description part number design by ล่ะนะครับ อยากใส่ แต่วิธีการใส่ใส่ยังไงนะครับ คงต้องเรียนรู้ก็คลิก edit ฮะ edit sheet format นะครับ ตรงนี้เราอยากใส่นะครับ บอกว่าเป็น design by แล้วกัน อันนี้ไม่เอาลบทิ้งไปนะครับ process ตัวนี้บอกว่ามันเป็น text ธรรมดา design by กดโอเค แล้วเราอยากใส่ text ตรงนี้สักตัวที่ลิงก์กับ design by ของเรานะครับ ผม copy text ตัวนี้มาเอามาวางนะครับ ตอนนี้ text เหมือนกัน ดับเบิลคลิก ลบทิ้ง แล้วก็บอกว่าลิงก์กับตัวนี้ฮะ link to property นะครับ จากโมเดล แล้วก็เอา property อะไรฮะ design by โอเค เห็นไหมฮะ เพราะเมื่อกี้เราเลือกชโย ดึงจาก part เข้ามา กดโอเค นะครับ property ก็เป็นชโยเรียบร้อย นะฮะ อัปเดตเรียบร้อยแล้ว ถ้าย้อนกลับไปที่ part นะครับกำหนดใหม่ บอกว่า sample part ทู นะครับ part number ไม่ใช่แล้วตอนนี้เป็น สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า design by จเลนะครับ วัสดุก็เปลี่ยนหน่อยแล้วกัน เป็น brass นะครับ apply เข้าไป นะครับ เป็น brass และน้ำหนักเปลี่ยน ชื่อเปลี่ยน ทุกอย่างเปลี่ยน นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น tool ง่ายๆอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยให้เราทำงานง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะครับ ลองดูนะครับ อย่าลืมชื่อ Custom Property Tab Builder นะฮะ เข้าไปที่ Windows พิมพ์คำว่า P R O P เจอแน่นอนนะครับ ลองใช้ดูครับ